อ๋อปลูกมันด้วย
ลูกน้องปลูกไว้
นี่ไม่ใช่ปุ๋ยผมนะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
ถ้าปุ๋ยผมมัน
ผมใส่เมื่อเช้าเนี่ย
มันจะหาย อันนี้มีมีกลิ่นเหม็นเนี่ย
เออ
ขี้ขาว
หญิงขาว
อ๋อ
ใส่ แบบบำรุง
อันนี้อายุหนึ่งปีพอดีเหรอพี่ผู้ใหญ่
หนึ่งปี เล็กแล้วไหมเนี่ย
เล็กไปหน่อย
เออเล็กไป
เตี้ย
ไม่ใช่ไรหรอกช่วงนั้นไม่โต ไม่ได้ปุ๋ยเนี่ยอัดใหญ่
อ๋อคือแต่ก่อนก็ยังไม่โตเหมือนกัน
โอ้ยยังมันไปก็
เอาตัวไหนอัดสิบสองสามสาม
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ฉีดไอ้น้ำมะขาวด้วย
ก็ทางใบของเราด้วย
เออ
นี่ก็รัดอ่อนเต็มนะอย่างนี้อย่างนี้โตแล้วนะไปแล้วนะ
โตแล้ว
ถ้าอย่างนี้เขายิ้มหน่อยนะ
เออแล้วปลูกตายปลูกตายเอ๊ะเป็นอะไรของมันวะตายเรื่อยนะ
อืม
ตายผมก็ซื้อมาซ่อมด้วย
อ๋อ
โอ้ ซ่อมไปเก้าสิบ
สามร้อยเนี่ยนะ
ผมซื้อทุเรียนต้นเล็ก พี่น้องเอามาขายให้ผม
อ๋อ ครับ
ปวดหัวตรงนี้เสียเงินฟรี
มองอย่างนี้กระดุม
โอ้
กระดุมเหรอ
กระดุม
โอ้
เสียเงิน ต้นต้นละเก้าสิบ ต้นกันนี้เองซื้อมาเนี่ยขนาดนี้เนี่ย
ต้นเล็กเกิน
โอ้
กระดุมกิ่งเล็กๆอยู่กระดุมอ่ะ
โอ้ปวดหัว พูดไม่ออกอ่ะอันนั้นก็ญาติพี่น้อง
คือ คือมันเพิ่งมาลั่นตอนใช้ของพวกเราเนี่ยเหรอ
ครับ
เหรอ
ผม ทุ่มยายอัดยายดิ
โอ้โหอัดเข้าไป
ตอนนี้เอาขี่ข้างข่าวข้างข่าวอะไรดิเขาแก้วเขาแก้วไหม
เอามาเสริมอีกแล้ว อ๋อ
ใส่นิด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 นะ
ก็คือเสริมเป็นมูลสัตว์ด้วย
อ่าสัตว์
ก็อะไรที่มันดีเรามาช่วยกัน
ช่วย
เพราะว่าเขามีปัญหาไงมันโตช้าเกิน
อืม โอ้ช้า
อ๋ออัดทุกทาง
แล้ว ต้นมันเล็กด้วยนะ
ก็ดูใบไอ้กิ่งมันไม่ขยายเลยเนี่ยพี่บอก
เออ
ครับพี่ผู้ใหญ่มันมันชันอยู่เงี้ยมันไม่เลื้อยไง
ครับ
คือมันไม่ออกใบมาจนเลื้อยไง
อืม
คือมันมีปัญหามันโตช้า
ไม่เคยถูกเรียนล็อกนี้นะสู่ล็อกนู้นไม่ได้นู้นไปเร็ว
ดินแล้วเปล่า
ดินเงินดีวางล่าง
เลอ
แปลก
หรือว่าต้นพันธุ์เราแก่
แต่ผมวัด ผมวัดพีเอสเนี่ย ห้าจุดห้า
แล้วก็ได้ปรับไหม
ปรับไม่ปรับเอาปรับนิดนิด ฉีดนะอย่างเดียว
ฉีดโปรแคลหน่อยเดียว
อ่า
อืม ยิปซัมได้โดนเหมือนเพื่อนไหม
โนน
ยิปซัมต้องเยอะหน่อยละกระแทกหน่อย
เออเออ
ใส่ไปกี่ครั้งอะโปรแคป
โอเคใส่หลายครั้งนะใส่เรื่อยๆนะแต่ใส่น้อยนะ
อ๋อใส่น้อย
อืม แต่เนี่ยแต่นี่มันดีขึ้นมาเยอะแล้วนะ
เพราะ มันเริ่มยังไง มันเริ่มกระทุ้งออกมาเนี้ย
อ่า อืม
จากที่มันตันๆนะ
ครับ เริ่มดีมาเยอะแล้ว
อันนี้คือหมอนมันก็ออกนะกระดุมก็ออกอยู่นะตอนนี้นะถือว่าดีนะพี่ผู้ใหญ่เรามองไปก็เขาเรียกว่าแดงหลังคาโบสถ์ไหม
อ่าอ่า อ่า
แต่บางต้นนี่ไม่ไหวเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อมาซ่อมอีก
ซ่อมไหม บู
ขุดออกหมายว่าขุดออกหมด
ปลูกปียังซ่อมไม่สดเลย
โอ้โหซ่อมไม่เสร็จเออดูด้วยแดงอย่างนั้นน่ะ
อ่าต้นนั้นก็ต้องซ่อมอีกแล้ว
ซ่อมอีกเนี่ย อ่าเดี๋ยวแตะข้างไว้
โอ้โห
ก็ซ่อมไปเป็นร้อยอ่ะ โอ้โห แล้วซื้อต้นละร้อยนะ
อ่า ก็บอก เอฟ ซี ว่าใครปลูกทุเรียนแล้วไม่หือไม่อือตันๆไม่ยอมโตลองปรับปรุงดินดูหน่อย
อืม กล้วยเนี่ย
อ่า
มีส่วนลบไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
เออพอ
แดดจัด
พอพอพอเขาล้ำเข้ามาเราตัดปลาย
อืมอืม
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ก่อนผมปลูกกันนะเหมือนกันน่ะกล้วยเพียบ
เพราะคนอื่นเขาก็ปลูกมีก้งมีกล้วยมันก็โตไป
โต
มันอาจจะเป็นเฉพาะในในในที่เราปลูกรุ่นเนี้ย
ผมว่าดินเนี่ย
เออ
มีส่วน
ดินมีส่วนเพราะว่า เราไม่เคยปรับปรุง
ครับ
เพราะว่าปรับปรุงมันมันก็ลั่นออกมา
อ่า
อืมทีนี้เหลือแต่ว่าเราทำไงเนี่ยเก็บใบมาลงแมลงอย่าให้มา
อืม
หลอยของเราไปอีก
เนี่ย ตอนนี้เจ็ดวันฉีดยาที
โอ้เพราะใบสวยแล้วใบมันออกเยอะนี่
ดีแล้ว ดีแล้ว
นี่หอมหอมแมลงชอบนะ
ผมผมลองผมยาช่วยกัน
เออเอา
เอ้ามันมากันด้วย
ต้องช่วยกันเนี่ยเพียมาเลยพี่ผู้ใหญ่
เออเนี่ย ฮะ มันยังมีไง
เปล่าขาวเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อืมนี่แล้วมันลวกได้ไงอ่ะ
ใบ
ใบเลี้ยงมัน
เออ
อืมนึกว่าเพี้ยมาอีกแล้วยังไม่ไปไหนเลย
เนี่ยผมใส่มาเช้าไว้เนี่ย
เพิ่งจะลั่นออกมาเพี้ยเอาไปกินไม่ได้นะรอบนี้นะ
สอง
ปกติก็โตช้าอยู่แล้ว
อาทิตย์ฉีดดีนี่ฉีดข้าวฉีดข้าวแปลงนี้
เออเอาเอา โอเคก็ถือว่า
ให้ลูกน้องฉีด
อ่าเรามองไปมันแดงหมดแหละก็คือมีมีมีการตอบสนองแล้ว
อ่าอ่า เริ่มดีแล้ว
เริ่มดี
เริ่มดี
เดี๋ยวเอาอีกสักแถวนึงนะพี่ผู้ใหญ่จะได้ให้เขาเห็นว่าหมอนทองหมอนทองเราก็ขยับอยู่นะ
อ่ะขนาดดูน่ะคู่นั้นยังสวยน่ะนะ
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย มันเราก็สวยนะแต่ยังยังไม่จัดหญ้าจัดหญ้ายังไม่เสร็จ
โอ้คูนั้นหญ้าเยอะมาก
โอ้โห สวย
<laughs> แต่นี่ขยับหมดแล้วนะ
อ่ะขยับแล้วอันนี้กระดุม
กระดุมเนี่ยขยับนะ
อ่ะ
นี่หมอน
อ่ะ
ทำไมต้องกระดุมหมอน
ลองลองดู
มันจะไม่ยุ่งยากตอนให้น้ำตอนอะไรเหรอ
เนื้อเดียวกัน
ไม่ใช่ตอนมันออกไม่เสมอคุมน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรืออัดมันไป
นะ
อืมแล้วแต่ อ่ะอันนี้สบายใจแล้ว ว่า
สวยสวย
มันเริ่มโตเป็นปกติแล้ว
อ่า
จากที่ตันๆอยู่นะ เอฟ ซี นะ
ถ้าถ้า ดินไม่มีปัญหานะมันไปแบบนี้แล้ว ทุกต้นเนี่ย
อันนี้เราปรับไปถึงสองเดือนยัง
ถึงแล้ว
ถึงเนาะเพราะว่ามันมันช่วงลูกช่วงอะไร
ใช่
ก็เมษานะ เอฟ ซี นะ ที่พี่ผู้ใหญ่เริ่มเริ่มใช้อ่ะตัดขายอ่ะ
อืม อืม
ถือว่าแบบนี้เอางี้โอเคนะ แล้วก็ยอดใหม่อ้วนมากเลยนะพี่ผู้ใหญ่ดูดิ
อ่า สวยแหละ
กล้องเห็นไหมอ้วนไหม
เริ่มสวยเริ่มสวย
ขออย่าให้แมลงมามองเห็นแล้วกัน <laughs> พุทธังบังตา
เดี๋ยว ฉีดฉีดทุกครั้ง
ฉีดทุกครั้งนะ
อ่าอาทิตย์ที่กับยาหนอนด้วย
อ๋อ
ยาหนอนต้องสลับกัน
ก็อยากให้พี่ผู้ใหญ่เพิ่มตัว ยิปซัมโปรแคล
อ่า
อาจจะใส่เพิ่มเยอะนิดนึงเออยิปซัมโปรแคป ส่วนโปรแคลถ้าเหลือเดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่ค่อยวัด พี เอช ดินนะ
อ๋อ
ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า
ครับ
ซ้ำหน่อย
อืม
สเปรย์ซ้ำหน่อยสเปรย์กว้างๆถึงนี่เลย
อืม
แล้วก็เอายิปซัม โปรแคปเนี่ย คือใส่กิโลนึงเลยแต่ว่าสามเดือนใส่ครั้ง
อืม
เราจะได้ไม่ต้องใส่บ่อย
ใช่
จะเยอะหน่อยกิโลกิโล แล้วสามเดือนหายไปเลยมาใส่อีก
อืม แล้วสนใจคนนั้นหายหายป่วยยังเจ๊กิ่งไงไอ้
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูเนี่ยเพราะว่าเราลงใต้ไปยังไม่ได้ไปเยี่ยมกันเลย
เออพูดจะแกได้เยอะกันนะ
โอ้ได้เยอะดิ
โอ้
กระดุมสวยมาก
ดุมสวย
เดี๋ยวจะไปอัปเดตใบให้อยู่
ผม ผมดูในคลิปว่าหามสวยจริงกว่า
ไปไหม
มันนะ พูดไม่ไปอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขับรถเบื่อผม
พี่กิ่งมี เอฟ ซี อยากจะไปดูสวนอยู่นะ เดี๋ยวส่งฮอมารับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวพี่ใหญ่เชิญตรงนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อย
ครับครับ
เอฟ ซี ฝากไว้นะใครที่ปลูกทุเรียนแล้วงงงแงงๆเนี่ยปรับปรุงดินหน่อย จะได้ลั่นแบบนี้นะพี่ใหญ่นะ
ครับ
อ่ะโอเค
สวย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ